โบว์ ชยาดาโต้หลังเพจดังแฉคู่รักวัยทีนเลิกกันแล้ว ลั่นลูกชายไม่เคยจีบใคร ไม่เคยนอกใจ และไม่เคยคุยกับหน้ากากผักขมปี จากกรณีที่มีเพจดังออกมาแฉว่าคู่รักวัยทีนเลิกกันแล้ว พร้อมกับบอกด้วยว่าพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายทะเลาะกันแรงมาก หลังจากจับได้ว่าฝ่ายชายตามจีบนักร้องหน้ากากผักขมปีมานานถึง สาม ปี ซึ่งชาวเน็ตได้โยงไปถึงคู่รักวัยทีนนั่นก็คือคู่ของอาชิและมิยาล่าสุดโบว์ ชยาดาแม่ของอาชิได้ออกมาโพสต์ ไอ จี Story ถึง สาม โพสต์ครับ โดยเธอได้แชร์ข่าวจากสำนักข่าวต่างๆที่นำเสนอข่าวนี้ พร้อมกับออกมาชี้แจงด้วยนะครับ อย่างเช่นโพสต์นี้โบว์ ชยาดาได้บอกเอาไว้นะครับว่าลูกชายไม่เคยจีบใคร ไม่เคยนอกใจ และไม่เคยคุยกับหน้ากากผักขมปี ไม่ได้รู้จักกันเลย ข่าวกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไง ไลน์ ไอ จี เบอร์ยังไม่มีจากโพสต์นี้โบว์ ชยาดาบอกว่าข่าวเรื่องลูกชายจีบสาวไม่จริงนะคะ และจากโพสต์นี้โบว์ ชยาดาได้ชี้แจงเอาไว้ว่าสืบเนื่องจากข่าวนี้และเข้าไปเห็นคอมเมนต์มากมายทำให้อยู่เฉยๆไม่ได้ ปกติไม่ชอบยุ่งเรื่องใคร เรื่องตัวเองก็ปล่อย แต่คราวนี้ต้องขอออกมาพูดอะไรสักอย่าง อยากจะบอกว่าคนที่คอมเมนต์อย่าเพิ่งด่วนสรุปจากข่าวนะคะ เพราะถ้ารู้ความจริงเชื่อว่าคนที่ไปว่าน้องจะต้องเสียใจ ที่ไปว่าผู้ชายที่จิตใจที่ดีที่สุดคนหนึ่งค่ะ น้องเป็นเหยื่อพอแล้ว อย่าให้เขาต้องเจ็บไปกว่านี้เลย